บอกเลยว่ามี10ให้100
แต่ว่ายังอยู่ในความพอดีไง
ใช่ใช่
ดูแล้วแบบ
เพราะว่า พี่เอฟจะบอกเสมอว่าแบบอยากให้มันมีความละมุนในความเป็นรักของคนที่ ผู้หญิงสวยกับผู้หญิงสวยมารักกัน มันเลยแบบไม่อยากให้ดูเป็นแบบเซ็กซ์เกินไปก็เลยมันออก่มาแล้วรู้สึกว่า
ใช มันคือความรักอะ
ความรักอ่ะมันคือการ make love ที่ถูกต้องที่น่ารักมากอยากให้ดูมากค่ะ
ใช่ ใช่
รักเล่นกลเป็นยังไงเหรอเป็นยังไง
รักเล่นกล ตามชื่อเรื่องมันเล่นกลกับความรักของเรา
ใช่ไม่คือมันเป็นความรักที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้อะแต่มันทำให้มันเป็นไปได้ในเรื่องใช่
เป็นไปได้ กว่าจะเป็นไปได้ก็13ปี
ใช่มีทุกเจนเลยในเรื่อง
ใช่มันมีช่วงเวลาสองช่วงวัยที่จะขยายให้เห็นก็คือเป็น17 ปี
วัยเด็ก
วัยมัธยมปลาย เสร็จปุ๊บก็ผ่านเวลาไปชีวิตพลิกผันก็คืออายุ30 กลับมาเจอกันใหม่อีกครั้ง
ใช่ค่ะ
รับบทเป็นเสียงเพลงค่ะ เป็นแบบเด็กสาวที่หน้าตาหยิ่งนิสัยไม่ดี <laughs> ไม่มีเพื่อนที่โรงเรียน
เอาแต่ใจ
แล้วเขามีเพื่อนคนเดียวก็คือวันวิวา
ใช่ค่ะ
ทะเลาะกันก็คือไม่มีเพื่อนคบเลย คราวนี้ก็คือมีแค่วันวิวาคนเดียว
ตัวละครนี่มันห่างจากตัวเราเยอะไหม
จริงๆก็ ถ้ายิ้มยากอะไรเงี้ย พูดตรงก็ซอนญ่าก็คิดว่าตรงกับเราอยู่ แต่ว่านิสัยไม่ดีไม่ใช่หนูนิสัยดีค่ะ หนูเป็นคนน่ารัก แต่ว่ายิ้มยากอะ ช่วงนี้ก็กำลังจะยิ้มให้มันเยอะขึ้นอยู่ ใช่
ใช่ ส่วนหมีรับบทเป็นวันวิวาเป็นคุณหมอในเรื่องแต่ว่า
หมอ คุณหมอวัน
หมีว่าตัวของหมีมันมีจุดเปลี่ยนตรงที่ตอนเด็กๆเราอ่ะ เป็นเด็กที่โตมาในบ้านเขาซึ่งรวยมากแล้วเราจนมากแล้วเราก็โตมาแบบอยากเก่งอยากดีเพื่อเขาเลยก็คือเป็นหมอเพื่อเขาเพื่อรักษาเขาคนเดียว
ใช่ เฟี้ยว
เราเป็นบทที่แอบหลงรักเขาตั้งแต่เด็ก
ถูกต้องคือเรารัก
แต่จากที่อ่านนี่รู้สึกว่าเสียงเพลงอะแอบรักเขาก่อน แต่ว่าไม่ยอมรับเป็นคนปากไม่ตรงกับใจ
ใช่ปากแข็ง ยากไหมเหรอคะเอาจริงๆถ้าเป็นคนอื่นอะหมายถึงว่าถ้าหมีเล่นคู่กับคนอื่นอะหมีตอบได้เลยว่ายากเพราะหมีรู้สึกว่ามันต้องมีเคมีหญิงๆด้วยกันเยอะมากแล้วก็คือมันเหนือกว่าคำว่าเพื่อนคือเป็นแฟนอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าถ้าเป็นคนอื่นมาเล่นแล้วไม่ได้รู้จักกันมานิดนึงอะหมีรู้สึกว่าหมีอาจจะเกรงกว่านี้แต่พอเป็นซอนญ่า
ก็อาจจะยาก
มันง่ายมันง่ายมากๆง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่
สัญญาเป็นไงกับ
สบายใจมากๆ คือรู้สึกว่า สบายใจที่ทำงานด้วยกัน แล้วก็ รู้สึกว่าถึงแต่เวิร์กช็อปมันก็ช่วย <chuckles>
เออใช่
ใช่คือบางตอนแรกๆก็อาจจะแบบมีเขินอายแต่วันนี้ก็ยังเขินอยู่นะ <chuckles>
ใช่
แต่ก็รู้สึกว่าโอเคหมีแบบมองตากันเรารู้ว่าโอเคเอาฉันเอาเธอเอาไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ค่ะ
เชื่อใจกันไป
ถูกต้อง
ใช่เชื่อใจกัน
มากค่ะ
เส้นเรื่องเรื่องนี้มันเป็นไงครับเขาบอกเส้นเรื่องแข็งแรงมาก
ใช่เส้นเรื่องแข็งแรงเพราะว่ามันเป็นดราม่าด้วยคือดราม่าฉ่ำเลยอ่ะ
อืม
ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
ใช่คงความ drama โดยที่เป็นปกติ Girl Love เนี่ยคืออาจจะมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กแต่เรื่องเนี้ยคือ drama เกินความน่ารักกุ๊กกิ๊กไปอีกมันเลยทำให้มีความเข้มข้นน่าติดตามใช่
ใช่ ด้วยความที่มันเป็นเรื่องเพื่อนเนาะเหมือนข้ามเส้นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบอะไรอีกคนปากไม่ตรงกับใจอีกคนก็โอ้โห
ใช่ อืม ตรงเลยอะฉันสู้สุดใจอะไรเงี้ย
ตรงเลย อีกคนคือแบบว่าไม่คือแบบรู้สึกไงพูดอะไรทุกอย่างชัดหมดอะไรเงี้ย ก็
ดราม่าของใครหนักกว่ากัน
น่าจะของเสียงเพลงนะคะด้วยความที่ชีวิตเหมือนแบบ
ใช่ค่ะ พลิกผัน
รวยใช่ไหมอยู่ดีแบบพลิกผันเพราะว่าพ่อแม่ล้มละลายปุ๊บไม่เหลืออะไรเลย แบบจากที่เด็กที่มีทุกอย่างอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าแบบไม่เหลืออะไรเลยแล้วก็ต้องใช้ชีวิตคนเดียวตั้งแต่อายุ17
อืม
สู้คนเดียวตั้งแต่อายุ17อะไรเงี้ย
ใช่
โดยที่มีเขาคอยมา
ไม่มี
ด้วย
ใช่ว้าย spoil หรือเปล่าว้าย
อุ๊ย <chuckles> ว้าย
ว้าย
โดนแล้วโดนแม่กับพ่อด่าแล้ว
ว้าย เอาไม่แต่ตามนิยายมันเป็นประมาณนี้ใช่ใช้ชีวิตคนเดียวแต่ว่าวันหนึ่งก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
อาใช่
มันเป็นยูริเรื่องแรกของเชนเรามีความกดดันในการแสดง
ใช่ ใช่ จริงๆ
แรกของเชนด้วย
กดดันกดดันตอบเลยตรงนี้ไม่เขินว่ากดดันทุกครั้งที่
กดดัน
คือด้วยความที่เราก็คาดหวัง คนอื่นก็คาดหวังแล้วตัวนิยายก็ทำออกมาได้ดีมากๆมัน่เลยเหมือนเราก็อยากจะไปให้ถึงตรงนั้นมันก็เลยถามว่ากดดันไหมกดดันแต่ว่าตั้งใจไหมตั้งใจมากค่ะ
ใช่ใช ใช่ อยากเล่นแนวดราม่ามานานแล้วเออรู้สึกว่าแบบ
เขาชอบ
ใช่ไม่หมายถึงว่า ไม่เลยมันไม่ใช่ดราม่าอย่างเดียวมันมีแบบโรแมนติกดราม่าทุกคนแล้ว
ชีวิตเขา drama
ตอนแรกอ่ะอือหือ พูดได้ไหมหรือไง
อา
โรแมนติกดราม่าแหละได้
<chuckles>
ใช่โรแมนติกดราม่าเลยคือแบบ
โอเค
กดดันในฐานะที่นักแสดงแล้วเราอ่านบทแล้วเราแบบหุยเราอยากทำให้ดีอะไรอย่างเงี้ย อยากทำให้ดีมากๆ
ใช่ แล้วในบทเขาเป็นคนที่มีความสามารถเยอะร้องเล่นเต้นอะไรคือได้หมดใช่ก็เลยทำให้
ตรงกันข้ามไงแต่เขาเก่งวิชาการเราเก่งกิจกรรม
ใช่อืม มันก็เลยเหมือนหมีอะชอบอย่างหนึ่งคือซอนอะ ซอนแบบไปเรียนเพิ่มในสิ่งที่แบบตัวละครเป็นด้วยอะมันเป็นความตั้งใจของเขาหมีอืม
ใช่เราไม่ถนัดเราก็ต้องเรียนไงแบบ
ใช่
เห็นบทได้หนักใจเรื่องอะไรที่สุด
หนักใจเหรอ หนักใจเรื่องอะไรอ่ะอ๋อเปียโนเปียโนก็มีใช่ตอนนั้นต้อง
ใช่ ใช่
ตอนนั้นคือเป็น beginner เลยยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าอุ้ยเล่นแบบคือไม่สามารถแบบมองโน้ตไม่ต้องมองโน้ตแล้วเล่นได้ไม่ใช่ค่ะคือตอนนี้คือเรียนอยู่เราใช้เวลาเรียนมาก็ตั้งแต่แบบต้นปีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเรียนต่อไปเรื่อยๆมันหยุดไม่ได้ถ้าหยุดปุ๊บลืมอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ร้องเพลงก็เรียน
ใช่ค่ะ
เรียนร้องเพลงเรียนเปียโนอะไรอย่างเงี้ยเตรียมความพร้อมทุกอย่างกำลังจะเริ่มแล้วค่ะเราคาดว่าสิ้นเดือนถึงต้นเดือนนี้คือประมาณนี้แน่นอนไม่เกินนี้เลย
เตรียมตัวเตรียมใจไว้ยังฮะกับฉาก NC
พร้อมมากพร้อมอยู่แล้ว
พร้อมนานแล้ว
ก็พร้อมเหรอ
พร้อมอยู่แล้ว แล้ววันนี้ pilot นะคะ ครบ1 ล้านวิวแล้ว
เออ
เป็นไงบ้างพอไปกระแสตอบรับดีขนาดนี้เรายิ่งกดดันมากขึ้นไหม
ตื่นเต้นดีใจหนักกว่าเดิม
ใช่กดดันไหมกดดันกว่าเดิมเคยร้องไห้มาแล้วด้วย เคยร้องไห้ใช่
ดูใน IG พี่ชอตกับพี่เอสได้นะคะเพราะว่าซอนญ่ากับลูกหมีร้องไห้มาแล้ว
ใช่ค่ะร้องไห้เพราะว่า มีเพลง
มีเพลงแรกในชีวิ
ใช่ตอนนั้นไปอัดเพลงกัน2คนแล้วก็พี่เอพี่สาวทุกคนก็นั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยหมีก็ด้วยความที่ร้องเพลงอาจจะไม่ได้เก่งมากหมีรู้สึกว่าหมีประทับใจที่ซอนร้องทั้งเพลงให้หมีแล้วเป็นเสียงไกด์ให้หมีแล้วหมีรู้สึกว่า
ต
คือทุกครั้งที่จะเริ่มร้องอะเราจะได้ยินเสียงเขา
ใช่
ตลอด เรารู้สึกว่าเขาแบบเขาทำให้เราทั้งเพลงเลยอะแล้วเขาเสร็จก่อนแล้วจริงๆตอนนั้นประมาณ3 ทุ่มเขาออกไปร้องข้างนอกแล้วหมีก็พิมพ์หาเขาว่าทำไมไม่กลับบ้านอะไรทั้งที่เขาเสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาจะรอแล้วแบบหมีรู้สึกว่าแบบเออ
ร้องไห้เลย
เออแบบเพื่อนร้อง
ขี้แงน้ำตาแตก
ใช่รู้สึกว่าแบบสงสารกลัวเพื่อนรอแล้วก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณที่เขารอเรา
เล่นเองร้องเพลงประกอบซีรีส์
ใช่ เป็นเพลงแรกในชีวิตของเราสองคน เพราะมากนะคะ ไปติดตามได้แต่ว่ายังไม่ปล่อย มีแต่เวอร์ชั่นที่ร้องในงานแถลงข่าว เร็วๆนี้ก็อาจจะปล่อยเวอร์ชัน master มา ต้องลองถามพี่ชอตพีเอสดูค่ะ
ค่ะ
จริงๆเราจะทำกี่เพลง ซีรีส์มันเพราะซีรีส์มันอาจจะมีหลายเพลง
ยังไม่ชัวร์ค่ะ ยังไม่ชัวร์
ยังไม่ชัวร์อะยังไม่ชัวร์
<laughs> ยังไม่ชัวร์เลย
ใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะมีหลายๆเพลงติดตามมาแน่นอ่น
ใช
ปีนี้เราจะได้ดูกันไหมฮะ
ได้ดูแน่นูอน
ได้ด
ปีนี้แน่นอน
การันตีเดือนไหน
กันยายนค่ะ
กันยายนเขาบอกแล้วเนาะ
แน่นอน
เจอกันแน่นอน
โอเคฝากผลงาน
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานซีรีส์รักเล่นกล AFFAIR ของพวกเราด้วยนะคะก็ตั้งใจทำกันมากๆเลย
ใช่ ทางช่องวันใช่ไหมช่องวัน 31 แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่
แล้วก็ ใช่
iQIYI นะคะ หรือว่า iq.com
ใช่ค่ะ
เร็วๆนี้ได้ติดตามแน่นอนแล้วก็เพลง
ขอบคุณค่ะ เออใช่เพลงชื่อว่า
ชื่อเพลงว่า
อย่างที่ฉันนั้นเป็นของเธอค่ะพวกเราสองคนร้องกันเองเลยตั้งใจทำมาก
ใช่ร้องกันเอง ใกล้ปล่อยแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ๆค่ะ